สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์บูรณศิรินะครับ เป็นรองผู้จัดการทั่วไปสายงานกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์ของบสยครับ ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับบสยก็จะมีโครงการค้ำประกันบสย SME ยั่งยืนนะครับ ซึ่งในโครงการนี้เองเนี่ยเรามีโครงการที่เหมาะสมสำหรับตัวผู้ประกอบการรายใหม่นะครับ เราเรียกว่า Smart Gen นะครับ Smart Gen เนี่ยจะเป็นโครงการที่มีวงเงินสูงสุดถึง 500,000 นะครับ แล้วก็มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมให้ 2 ปีแรก ซึ่งโครงการนี้ก็จะมีความเหมาะสมกับผู้ประกอบการที่สนใจที่อยากจะเปิดธุรกิจ แต่ขาดหลักประกันนะครับหรือหลักประกันไม่เพียงพอ แล้วก็อยากจะได้สินเชื่อกับสถาบันการเงิน ซึ่งบสยเองเนี่ยเราก็มีธนาคารพันธมิตรที่จะคอยดูแลสินเชื่อให้นะครับพร้อมกับการค้ำประกัน ซึ่งก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อได้เหมาะสมนะครับต้นทุนก็จะเหมาะสมไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ SME ครับในเรื่องของ Smart SME นะครับ Expo เนี่ยบสยเองเนี่ยก็มีโครงการที่ค้ำประกันร่วมกับธนาคารออมสินธนาคารออมสินก็คือลีนาโนนะครับซึ่งประกอบผู้ประกอบการเนี่ยไม่เกิน 200,000 บาท กลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยบางทีอยากต้องการสินเชื่อในการทำธุรกิจนะครับแต่ไม่มีหลักประกันก็มาที่เรานะครับเราก็ยินดีที่จะค้ำประกันให้พร้อมกับการได้สินเชื่อกับธนาคารออมสินครับสำหรับตัวโครงการที่เป็นตัวรายย่อยของเรา หรือว่าตัว small bit small bit ก็คือที่ทางกับออมสินนี่แหละ ตอนนี้เรายกเว้นค่าธรรมเนียมให้ 2 ปีแรก ก็จะทำให้ผู้ประกอบการเวลาเข้าถึงสินเชื่อแล้วค้ำประกันเนี่ย2ปีเลยก็คือไม่ต้องชำระค่าธรรมเนียมนะครับค่อยชำระปีถัดไปครับก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการในการเข้าถึงตอนเริ่มต้นธุรกิจด้วยสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่ต้องการเข้าถึงแหล่งเงินทุน แต่นึกไม่ออกว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง นึกไม่ออกและสินเชื่ออะไรที่เหมาะสม นึกไม่ออกเราต้องคุยกับสถาบันการเงินอย่างไรนะครับนึกถึงบสยนะครับมาที่บูธ B9A1 นะครับก็จะมีทีมที่ปรึกษาของบสยซึ่งทีมที่ปรึกษาเนี่ยจะคอยให้คำปรึกษาท่านในการเตรียมตัวเตรียมเอกสารเตรียมความรู้และก็เตรียมความพร้อมให้ท่านนะครับเข้าถึงสินเชื่อได้เหมาะสม แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะบสยค้ำประกันด้วยนะครับก็ยินดีนะครับสามารถที่จะมาได้หรือ add Line TCG First นะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยนัดหมายเข้ารับคำปรึกษาแล้วก็ดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้เลยครับ